สวัสดีครับ จิมมี่ร้านจักรยาน Jrbike นะครับ ช่วงปีใหม่ไม่ได้ไปไหนหันมาดูแลสุขภาพกัน โดยการมาซื้อจักรยานไปปั่นกัน อากาศกำลังดีเลยช่วงนี้ ร้านจะเปิดให้บริการในช่วงปีใหม่ตั้งแต่ เก้าโมงครึ่งถึง สิบแปดนาฬิกาครับ หกโมงเย็นนั่นเอง โอเคครับ มาดูกันบ้างว่าเวลานี้ที่ร้านมีสต็อกสินค้าอะไรบ้าง นี่เริ่มตั้งแต่จักรยานเด็กเลย Strider ของเรามีทุกสีทุกรุ่นเลยนะครับ ครบสีครบรุ่นไม่ว่าจะ สิบสอง Sport สิบสอง Pro สิบสี่ เอ็กซ์ รถจักรยานเด็ก แบบปั่นเรามีหลายยี่ห้อนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Royal Baby สิบหก นิ้ว สิบสี่ นิ้ว หรือ Trek ยี่สิบ นิ้ว จักรยานแบบมีเกียร์แล้วครับของ Trek และ ยี่สิบสี่ นิ้วครับ คันนี้เลยสุดเท่ Dahon Boardwalk Boardwalk ของเราสีดำคันนี้เป็นสี limited นะครับ ราคาเพียง หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาทเท่านั้น Dahon เชา อารยา มินิเวโล เฟล็ก Dahon ส่วนจักรยานเสือภูเขานะครับ ของทางร้านเชิญเลยครับ นี่ราคาโปรโมชั่นพิเศษของ Trek ไม่ว่าเป็น Trek Marlin สี่ Marlin ห้า Marlin ห้า ตอนนี้ลดเหลือเพียงแค่ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย เท่านั้นนะครับ ส่วน Marlin เจ็ด ตัวนี้เลยตัวขายดีสินค้าขายดี เหลือเพียงแค่ หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อย เท่าเท่านั้นนะครับ มี Jawa โอ้ ของเด็ดมาด้วยตอนนี้เวโนโนที่ตลาดต้องการมากที่สุดนะครับ ร้าน Jrbike ของเรามีครบสีเลยนะครับ ราคาเพียง สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ มีหลายสีนะครับ สองไซส์ให้เลือก แล้วก็ Pinelli เอ็ม หนึ่ง ครับ และก็ตัวสำคัญเลยที่ลูกค้าถามหากันเยอะ Pinelli อาร์ แปด ครับ เฟรมคาร์บอนเลยนะครับคันนี้ ไซส์ สิบห้า เหลือคันสุดท้ายเท่านั้นนะครับ ราคา สองหมื่นหกพันเก้าร้อย เท่านั้น อุปกรณ์เสริมไฟ ไมค์ หรือว่าสนใจจะอัพสินค้าต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นชุดเกียร์ ฟรีค่าแรงนะครับ มาได้ตลอดเวลาเปลี่ยนยางนอกยางใน รองเท้าส่วนรองเท้าเราก็มีให้เลือกครบนะครับ ตอนนี้เลือกดูได้เลย ราคาโปรโมชั่นล้วนๆ ฝั่งนี้เราก็มีนะครับ จักรยาน Trek Hybrid เอฟ เอ็กซ์ สอง คันนี้เลย ราคา หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อย เท่านั้น โปรโมชั่นนะฮะ เอฟ เอ็กซ์ สาม คันนี้เหนือกว่าได้เกียร์ดีกว่าตะเกียบคาร์บอนด้วย ดิสเบรกน้ำมัน หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อยเก้าสิบ เท่านั้นนะครับ Jawa คันนี้สุดยอดเบาหวิว Jawa เสือหมอบก็มีให้เลือกนะครับสำหรับท่านใดคนสูงๆนะครับ หนึ่งร้อยแปดสิบ up อยากได้จักรยานปั่นเล่นสักคันหนึ่ง Jawa Siluro หก นะครับ ยี่สิบสี่ speed ชุดเกียร์ แอล ที ยู ได้เป็นดิสน้ำมันแล้วนะครับ น่าใช้มาก ถัดมาคันนี้เลยครับ Jawa Velota พระเอกของเราตอนนี้ได้ชุดขับ หนึ่งร้อยห้า เต็มครบเลยนะครับ ล้อคาร์บอน ให้ของมาครบ คันนี้ สี่หมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย เท่านั้น ถัดมาก็เป็น Java Fugo ตัวนี้ก็โอ้โหสินค้าขายดีครับ มีครบสีครบไซส์นะครับ Shimano ยี่สิบสี่ Speed Shimano หนึ่งศูนย์ห้า ดิสเบรกน้ำมันนะครับ นี่ครับสำหรับเสือหมอบราคาประหยัดเริ่มต้น Java Rapida ดิสเบรกน้ำมันเหมือนกันนะครับ สิบหก speed ราคาเพียง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย เท่านั้น ตัวท็อปของเรา Trek Madone เอส แอล หก Disc คันนี้ผมจัดโปรโมชั่นนะครับ ท่านใดสนใจ inbox มาถามได้ มีผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับ ไซส์ ห้าสิบหก นะครับ พระเอกช่วงนี้ก็จะมี Pinarello นี่เลย จะมีทั้ง อาร์ เจ็ดแปดศูนย์ Calis แล้วก็ Solar ส่วนคันนี้ Pinarello Sprint แซด ไนน์ นะฮะ ตัวนี้โหสินค้าลูกค้าหาเยอะมาก มีล้อคาร์บอนต่างๆให้อัพเยอะด้วยนะครับ สนใจทักมาได้เลยนะครับ สวัสดีครับ